สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยออกมาที่สวนแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมารดน้ำต้นไม้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆนะคะ หน้าร้อนอุณหภูมิถึง สี่สิบ องศาทุกวันเลยค่ะ เราเลยต้องมารดน้ำแต่เช้านะคะ ก่อน เก้าโมงเช้านะคะ เพราะไม่งั้นมันจะร้อนมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ดีต่อต้นไม้ด้วยค่ะ นี่นะคะ เราก็รดโชว์เก้าชั้นกันก่อนเลยค่ะ วิธีการรดของเรานะคะ เราจะรดน้ำเป็นแถวๆไปค่ะ จะได้ไม่หลงต้นนะคะว่าต้นไหนรดหรือยัง หรือว่าต้นไหนยังไม่ได้รดนะคะ นะคะ เราจะรดที่โคนที่กกที่โคนของเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะฉีดน้ำเป็นละอองฝอยรดด้านบนใบนะคะ นี่ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลูกผสมของทับทิมสยามค่ะ ดูสิคะเขามีสีขาวสีชมพูนะคะ สวยงามมากๆ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราต้องรดน้ำนะคะ ช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ให้เลือกเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะสำหรับโชว์เก้าชั้นรดน้ำวันละครั้งค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยก็ต้องก่อนเก้าโมงเช้าหรือก่อนสิบโมงเช้านะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยประมาณเจ็ดโมงนะคะ เราก็ออกมาที่สวนกันแล้วค่ะ หรือว่าถ้าช่วงเย็นก็เป็นหลังสี่โมงเย็นหรือว่าห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าถึงจะเป็นตอนเย็นแล้วแต่แดดก็ยังแรงมากอยู่เลยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือช่วงกลางวันนะคะ ห้ามรดน้ำเด็ดขาดค่ะ เพราะน้ำจะร้อนมากและอากาศร้อนมาก ต้นไม้ก็จะน็อกได้ค่ะสำหรับบอนสีในตู้นะคะ เราก็ต้องรดน้ำวันละหนึ่งครั้งค่ะ ช่วงเลือกเป็นเวลาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำในตู้แห้งนะคะ ต้องคอยมาเติมน้ำไว้ตลอดนะคะ หล่อน้ำเนี่ยขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วจากก้นกระถางนะคะ นี่ค่ะบอนสีของเราสวยๆทั้งนั้นเลย อย่างนี้ก็ศิลาเพชรนะคะ ต้นนี้คือศิลาหุ้มทองค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะคล้ายกับศิลาเพชรนะคะ นี่ค่ะ สีปากค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็หนุมานค่ะ และชายชนนะคะ แต้มแดงสวยมากๆ ป้ายแดงนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราก็จะทำการทยอยแยกหน่อต้นที่มีต้นลูกนะคะ ไว้เขาจะได้โตทันหน้าฝนนะคะ รดบอนสีในตู้แล้วก็อย่าลืมรดด้านนอกตู้ด้วยนะคะ ด้านนอกตู้เนี่ยเราต้องรดวันละสองครั้งเช้าเย็นเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยนะคะเรารดไปเมื่อคืนนะคะ เช้ามาเนี่ยก็ดินแห้งแล้วนะคะ เราเลยต้องรดน้ำวันละสองครั้งค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามหาบอนสีนางสงกรานต์นะคะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งจะทำคลิปบอนสีนางสงกรานต์ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งมีให้เพื่อนๆชมค่ะ อดใจรออีกสักแป๊บเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเทคนิคเคล็ดลับในการดูแลบอนสีและบอนสีสวยๆค่ะ บ๊ายบาย